แจ็คพอตแตก สี่จุดแปด หมื่นล้านบาท ลอตเตอรี่อเมริกัน เมกะมิลเลียน ผู้ชนะมีคนเดียว ซี เอ็น เอ็น รายงานผลการออกลอตเตอรี่เมกะมิลเลียนของสหรัฐอเมริกา เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ตามเวลาท้องถิ่นว่า เว็บไซต์เมกะมิลเลียนประกาศว่า มีหนึ่งคนซื้อลอตเตอรี่เลขที่ออก ได้แก่ หนึ่งสาม สามหก สี่ห้า ห้าเจ็ด หกเจ็ด และเลขเมกะบอล หนึ่งสี่ ในนครชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ กลายเป็นผู้พิชิตแจ็คพอต หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท รางวัลใหญ่สุดเป็นอันดับสองของเมกะมิลเลียน และใหญ่สุดเป็นอันดับสามของลอตเตอรี่ทั่วประเทศ ผู้อำนวยการสำนักงานลอตเตอรี่อิลลินอยส์กล่าวเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมว่ามีผู้ซื้อลอตเตอรี่ในสถานีบริการน้ำมันสปีดเวย์ในเมืองเดสเพลน แต่ผู้ชนะยังไม่ติดต่อเข้ามา อย่างไรก็ตาม ผู้ชนะมีเวลาหนึ่งปีในการติดต่อขอรับเงินรางวัล และสามารถเลือกไม่เปิดเผยชื่อต่อสาธารณะได้ เนื่องจากในรัฐอิลลินอยส์ผู้ชนะรางวัลมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือ เก้า ล้านบาท สามารถขอให้สำนักงานลอตเตอรี่ปกปิดชื่อและบ้านเกิดเป็นความลับได้ ในจำนวนแจ็คพอต หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ เป็นเงินสด เจ็ดร้อยแปดสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ ราว สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ผู้ชนะเลือกรับรางวัลได้สองแบบ ได้แก่เงินสดก้อนเดียว เจ็ดร้อยแปดสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือแจ็คพอตเต็มจำนวน แต่แบ่งจ่ายเป็นงวดรายปีนาน ยี่สิบเก้า ปี ส่วนร้านสะดวกซื้อสปีดเวย์ในเมืองเดสเพลน จะได้รับเงิน ห้าแสน ดอลลาร์ หรือ สิบแปด ล้านบาท ที่ขายลอตเตอรี่แจ็คพอตทั้งนี้เมกะมิลเลียนขายลอตเตอรี่ สี่สิบห้า รัฐทั่วอเมริกา จับรางวัลทุกวันอังคารและวันศุกร์ ส่วนแจ็คพอตเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาท และรางวัลจะเพิ่มขึ้นตามยอดขายและอัตราดอกเบี้ย แต่โอกาสที่จะชนะรางวัลในงวดวันศุกร์นี้ก็มีริบหรี่ เมกะมิลเลียนได้ระบุว่ารางวัลใหญ่ล่าสุดมากกว่าคาดการณ์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พันล้านดอลลาร์ หรือ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยสอง ล้านบาท เนื่องจากยอดขายพุ่งกระฉูด หลังมีผู้ชนะแจ็คพอตเมกะมิลเลียนก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ในรัฐเทนเนสซี คนอเมริกันจึงรีบซื้อตั๋ว จนจำนวนเงินรางวัลเพิ่มขึ้นในที่สุด รางวัลใหญ่สุดของเมกะมิลเลียนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังมีคนซื้อลอตเตอรี่ในรัฐเซาท์แคโรไลนา ส่วนรางวัลใหญ่สุดของลอตเตอรี่ทั่วประเทศอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเก้า ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากลอตเตอรี่ Powerball มีผู้ชนะ สาม คนในรัฐแคลิฟอร์เนีย ฟลอริดา และเทนเนสซี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด